เครื่องคั่วพริกขนาด 25x28 นิ้วนะครับ ตัวนี้มอเตอร์1แรง ของคุณลุงฤดีจังหวัดนครปฐมนะครับ ตัวนี้ใช้มอเตอร์ครึ่งแรงนะครับ มอเตอร์1/2นะครับ สายพานเดียว ก็การดูแลรักษาก็จะมี เติมน้ำมันเฟืองนะครับ น้ำมันเฟืองเติมจากด้านบนนะครับ สีแดงๆเนี่ย แล้วก็ดูตรงตาแมวตรงนี้นะครับ แล้วก็เราก็อาจจะระบี1ที่ 2ที่ 3ที่ แล้วก็4ที่นะครับ มีที่อาจจะระบี4ที่ ใช้เป็นนานๆน็อตอาจจะหลวมก็จะมีน็อต2ตัวนี้นะครับ ที่อาจจะหลวม แล้วก็มี2ตัวนี้อยู่ใต้ตูดถังนะครับ ด้านในเป็นพายนะครับ เป็นพายแบบนี้ ให้ดู2ที่นะครับเป็นพาย เนี่ยพอเราปิดฝาแน่นแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปเราจะ test มอเตอร์ test ระบบการทำงานของเครื่องนะครับ นะครับ เครื่องก็จะหมุนแบบนี้ครับ จะหมุนรอบตัวเอง จะหมุนไปเรื่อยๆ อย่างนี้ครับ ตอนนี้ภายในไม่มีของก็จะเบาหน่อย นะครับ ถ้ามีของมันก็จะพอดีกับปริมาณนะครับ โอเคครับผมตามนี้เลย